กันที่มา
ไม่ไม่รักกันที่มาแล้ว
กันที่มาอย่าคิดแบบนั้นนะ กันที่มามีค่าที่สุดสำหรับพี่บาเบลคนนี้ มีค่าที่สุดสำหรับผู้ชายคนนี้ สำหรับราชครู เดี๋ยวหายโกรธ เดี๋ยวค่อยมากราบขอเข้ามานะ ไปอยู่กับพี่ก่อน พี่จะเป็นคนดูแลกันที่มาเอง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แม่ น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้า แล้ว จึงหยดถึง มือพี่ ถ้าหากเป็นแหวน ก็เปรียบดังแม้น เจ้าโดนสวมฝี เพชรที่ งามหรือจะมี ค่าสูงยิ่งกว่าดัชนี ของนาง ลูกไหวไหม แม่ น้ำตาล ก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงถูกเขา ทิ้งขว้าง สู่สิ้นความสาว แล้วเจ้าจึงรู้ ว่าเดินลงทาง พี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนาง ยังรักไม่จาง รักนาง เสมอ ถึงพี่ เป็นมือสองรองคนอื่นพี่ก็ยัง ยิ้มชื่น ต้อนรับการกลับ ของเธอ ตักพี่ว่าง อกพี่ยังอุ่น เสมอ เธอจะ กลับมาเธอเธอ พี่ลง ละเมอ เธอเฝ้าไฟฝัน แม่ น้ำตาล คน แก้ว เขาชิม เบื่อแล้ว พี่จะขอ รักมัน ถึงจะเหลือเด่น เพราะถูกคนชิม มานานแสนนาน พี่ก็ยัง ต้องการ รอรับ รสหวาน น้ำตาลก้น แก้ว
สร้างความเสียใจ ให้กับกันทิมา เจ้าบาเพลียวได้แต่ปลอบใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สิ่งที่ผ่านมาแล้ว อย่าไปคิดถึงมันอีก คิดซิว่าเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นกันที่มานะ เดี๋ยวพี่จะพาไปหาหมอก่อนกลับไปที่ครัวเรา ไป
ท่านผู้ชมที่เคารพ น่าสงสารกันทิมา
ขอบคุณแม่ครับ
เขาต้องสูญเสียความสาวความบริสุทธิ์ให้กับเจ้ามังคยอ ใจก็เขาอยู่กับเจ้าหนุ่มมังคยอ
หิวไหม เดี๋ยวแวะครัวเจ้าพญากินฟรี หอยทอด
แต่อยู่กับบาเพียวมันมันเจ้าชู้ในหนู
กระเพาะปลา